อนิลทิตา เฝ้ารอรักยิ่งใหญ่ เก็บความรักไว้
คุณโชมครับลองชิมดูสิครับฝีมือผมว่าถูกใจคุณไหม
ให้เป็นฝีมือคุณ ต่อให้รสชาติจะเป็นยังไงฉันก็ดื่มได้ทั้งนั้นละค่ะ
งั้นก็รีบดื่มสิครับ
หอมจังเลยนะคะ
อ๋อครับถ้าหอมก็รีบดื่มสิครับเดี๋ยวเย็นหมดนะฮะ ครับ ทำไมไม่ดื่มล่ะครับ
ฉันจะดื่มได้ยังไงล่ะคะ แก้วคุณน่ะยังไม่ได้เทเลย
อ๋อ
ดื่มด้วยกันนะคะ เป็นอะไรอ่ะ จะได้เป็นพร้อมๆกัน
โอ๊ย
อุ๊ย ตายแล้วคุณจักร ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ งั้น อ๋อคุณโชมดื่มแก้วนี้ก็ได้ครับแก้วผมเอง ดื่มเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันดื่มที่เหลือเองก็ได้
อ๋อ อย่าดีกว่าไหมครับเพราะว่ามันเหลือนิดเดียวเองครับ กว่าคุณโชมจะรู้รสชาติฝีมือผมมันก็หมดซะก่อน ดื่มแก้วนี้ดีกว่านะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณจักรอะทำงานมาเหนื่อยๆ ฉันอยากให้คุณน่ะดื่มเยอะๆ คุณจะได้สดชื่น เดี๋ยวฉันดื่มที่เหลือเองก็ได้ค่ะ
เออ
กระถิน
คะ
เดี๋ยวกระถินช่วยไปเอาแก้วมาให้ฉันหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะ
กระถินกระถิน ส้มตำเจ้าเก่าอุ้ยเร็ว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 
ทำไมกระถินช้าแบบนี้นะ เดี๋ยวผมเอาแก้วให้คุณเองดีกว่านะครับ
ใจเย็นๆเถอะค่ะ เดี๋ยวกระถินก็เอามาให้เอง ปกติแล้วเนี่ยคุณจักรเป็นคนใจเย็นนะคะ ทำไมวันนี้คุณจักรถึงดูใจร้อนจังเลยล่ะคะ
เอ่อ ผมแค่อยากให้คุณ ชิมน้ำสมุนไพรฝีมือผมไวๆนะครับ
ใจเย็นๆเถอะค่ะ รับรองนะคะฉันดื่มแน่
ครับ
นี่นี่นี่ พวกแกรู้สึกอย่างกับฉันบ้าง ว่าเวลาที่คุณโฉมอยู่ใกล้ๆคุณจักรเนี่ย คุณโฉมอะอารมณ์ดี ดีผิดปกติเลยนะ มาปะ
ใช่ใช่จริตจะก้านเนี่ยยังกับสาวๆเลยแหละ
หืมขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม เฮ้ย คุณโฉมสั่งให้ฉันเมาแก้วอะ เฮ้ยตายแน่เลย แก้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ค่ะ
คุณคงไม่โกรธนะคะ ที่ฉันทำน้ำสมุนไพรฝีมือคุณหกเหลือแค่นิดเดียว
อ๋อไม่หรอกครับ ผมแค่เสียดายนะครับที่คุณจะได้ชิมฝีมือผมแค่นิดเดียวเองอะ
ถ้าอย่างนั้น วันหลังคุณก็ทำให้ฉันทานอีกสิคะ
อ๋อ แต่ผมว่าวันนี้ ผมปรุงอร่อยสุดเลยนะครับวันหลังเดี๋ยวจะไม่ได้แบบนี้นะครับ
ดื่มด้วยกันสิคะ
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วทำไมคุณไม่ดื่มเลยล่ะคะ
อ๋อครับลืมครับ คุณโฉม คุณเป็นอะไรไหมครับ
คุณเอาอะไรให้ฉันกิน ถามว่าอะไรให้ฉันกิน
คุณโฉม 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 เป็นอะไรคุณโฉม คุณโฉม เปิดประตูหน่อยคุณโฉม คุณโฉม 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 ผมรู้ให้ได้ว่าคุณเป็นอะไรกันแน่
ทำไมถึงเจ็บตัวขนาดนี้ ฉันทูต้องเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ผสมลงในน้ำสมุนไพรฉันกินแน่ๆ อ้า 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 อ้า
ไปไปได้ไงวะ หายไปไหนอะ